ในซอยเล็กๆของตัวเมืองสุรินทร์มีห้องเช่าเก่าๆ ที่ค่าเช่าแสนถูก แต่คนย้ายเข้าแล้วก็ย้ายออกตลอดเวลา เหตุผล เพราะห้องหมายเลข 7 มิ้น นักศึกษาฝึกสอนเพิ่งย้ายมาใหม่ เธอเลือกห้อง7เพราะราคาถูกและใกล้โรงเรียน แม้เจ้าของห้องจะเตือนว่า ห้องนี้ไม่ค่อยมีใครอยู่ได้นาน เธอก็ไม่ใส่ใจ คืนแรก ทุกอย่างดูปกติ แต่ตอนตี 2เธอสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงเคาะประตู ก๊อก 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 ใครมาเคาะดึกๆเนี่ย มิ้นบ่นก่อนเปิดประตูออกไป แต่ทางเดินว่างเปล่า มีเพียงลมพัดเย็นวูบ คืนที่สอง เสียงเคาะมาอีก คราวนี้ตามด้วยเสียงผู้หญิงกระซิบเบาๆ เปิดให้ฉันหน่อย เธอใจสั่นแต่เลือกซ่อนตัวอยู่ในผ้าห่มจนเช้า คืนที่สาม มิ้นตัดสินใจแอบส่องผ่านช่องประตู คราวนี้เธอเห็นเงาผู้หญิงผมยาว ยืนก้มหน้าอยู่หน้าห้อง พอเธอกำลังจะร้อง เงานั้นกลับเงยหน้าขึ้น ดวงตาขาวโพลนไร้ก้าวตา จ้องตรงมาที่เธอ เช้าวันรุ่งขึ้น มิ้นรีบถามเจ้าของห้อง จึงได้รู้ความจริง หลายปีก่อน มีหญิงสาวเช่าห้องหมายเลข 7แล้วถูกแฟนทำร้ายจนเสียชีวิตในนั้น ร่างถูกลากไปทิ้งไว้ในตู้เสื้อผ้า ก่อนเพื่อนบ้านได้กลิ่นเหม็นจนมาเจอ ตั้งแต่นั้นมา ทุกดึก เสียงเคาะประตูและเสียงกระซิบว่า เปิด ให้ฉันหน่อย ยังคงดังต่อไป เหมือนวิญญาณเจ้าของห้องยังไม่ไปไหน และในคืนต่อมา มิ้นก็ได้ยินเสียงเคาะอีกครั้ง คราวนี้เสียงกระซิบดังขึ้นชัดเจนที่ข้างหู ขออยู่ด้วย สักคืน เธอหันไปข้างเตียง แล้วเห็นผู้หญิงคนนั้นนั่งกอดเข่าอยู่ปลายเท้า
มิ้นตัวสั่นจนพูดไม่ออก เหงื่อเย็นไหลท่วมทั้งร่าง เธอพยายามเอื้อมมือไปเปิดไฟ แต่หลอดไฟกระพริบคลิบก่อนจะดับพรึบ เหลือเพียงแสงจันทร์สลัวลอดหน้าต่างเข้ามา ผู้หญิงคนนั้นยังคงนั่งกอดเข่า ปลายผมยาวเปียกชื้น หยดน้ำค่อยๆไหลหยดลงบนพื้นห้อง เหมือนเพิ่งขึ้นมาจากที่มืดลึกๆ เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เจ็บ ตรงนี้ เธอชี้ไปที่ลำคอที่มีรอยช้ำเหมือนถูกบีบอย่างแรง มิ้นใจเต้นแรงแทบขาด แต่ในวินาทีนั้น ความกลัวกลับแปรเปลี่ยนเป็นความสงสาร เธอพูดออกมาด้วยเสียงสั่นๆ ฉันจะช่วยเธอเอง ทันใดนั้นเงาผู้หญิงร้องไห้สะอึกสะอื้นแล้วค่อยๆเลือนหายไป ทิ้งเพียงกลิ่นดอกจำปีอบอวลอยู่ในห้อง รุ่งเช้า มิ้นไปเล่าเรื่องทั้งหมดให้พระวัดใกล้ๆฟัง พระจึงมาทำพิธีเชิญวิญญาณและอุทิศส่วนกุศลให้หญิงสาวคนนั้น เสียงเคาะประตูที่เคยได้ยินทุกคืนก็หายไปตั้งแต่นั้น แต่ก่อนจะกลับ พระหันมามองมิ้นด้วยสายตานิ่งสงบแล้วพูดว่า โยมเลือกห้องนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ วิญญาณเขารอใครสักคนที่จะฟังเสียง และช่วยเขาไป มิ้นยืนนิ่ง ขนลุกวาบ เธอหันกลับไปมองประตูห้องหมายเลข 7 อีกครั้ง เหมือนเห็นเงาผู้หญิงยิ้มบางๆ แล้วค่อยๆเลือนหายไปในอากาศ